เมื่อพรสวรรค์ระดับโลกถูกกลืนหายไปกับแบรนด์เนม ความโอ้อวด และแสงแฟลช เขาคือความหวังของแมนยู คือว่าที่ซูเปอร์สตาร์ที่ทั้งโลกจับตามอง แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเพียงนักเตะแฟชั่น ที่คนจดจำเพราะชีวิตนอกสนามมากกว่าฟอร์มในสนาม จากเด็กยากจนที่มีความฝัน สู่ปีกจอมเทคนิคที่คิดว่าตัวเองถึงแล้วจนลืมพัฒนา เมมฟิส เดปายกลายเป็นตัวอย่างของนักเตะที่แพ้ให้กับตัวเอง ทั้งที่มีทุกอย่างในมือ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเขาคือเหยื่อของระบบ หรือเหยื่อของความหลงตัวเอง สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งสู่เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความคาดหวังอันสูงลิบ ความผิดหวังอันเจ็บปวด และการดิ่งลงเหวอย่างไม่น่าเชื่อ ของหนึ่งในนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดของเนเธอร์แลนด์ เมมฟิส เดปาย ปีกตัวจี๊ดผู้ซึ่งครั้งหนึ่ง เคยถูกยกให้เป็นว่าที่ซูเปอร์สตาร์และเป็นความหวังสูงสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่แล้วเส้นทางอาชีพที่ควรจะสดใส กลับต้องเผชิญกับเงาที่กลืนกินอนาคตของเขา จากฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำ ปัญหาทัศนคติ การไม่ยอมปรับตัว และการใช้ชีวิตที่หรูหราเกินตัว จนทำให้เขาต้องกลายเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลว ที่ถูกจดจำในฐานะ นักเตะที่โอ้อวด แต่ไปไม่ถึงฝัน บทที่หนึ่ง เสือร้ายที่กำลังตื่น จุดเริ่มต้นจากความมืดมิดสู่แสงสว่างในลีกดัช เมมฟิส เดปาย เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่เมืองมูเดรก ประเทศเนเธอร์แลนด์ ชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่ได้สวยหรูนัก พ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เขายังเด็ก พ่อทอดทิ้งเขาไปตั้งแต่เขาอายุเพียงสี่ขวบ ทำให้เขาเติบโตมากับแม่และตาในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างลำบาก และเต็มไปด้วยความกดดัน การขาดพ่อทำให้เขามีบุคลิกที่ค่อนข้างเก็บกด ดื้อรั้น และมีความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองให้โลกเห็น พรสวรรค์ดิบที่เปล่งประกาย เขาเข้าร่วมอะคาเดมีของ พี เอส วี ไอ โฮเฟน ที่นี่เขาได้แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่อันน่าทึ่งตั้งแต่อายุอย่างน้อย เขามีความเร็ว เทคนิคการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม การยิงไกลที่ทรงพลัง และความสามารถในการเล่นลูกตั้งเตะที่โดดเด่น เขากลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดของ พี เอส วี และค่อยๆก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างรวดเร็ว ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า เมมฟิสระเบิดฟอร์มอย่างก้าวกระโดด เขายิงไปถึง ยี่สิบสอง ประตูในเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ คว้าตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุด และพาทีม พี เอส วี คว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ การแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองสูง มีความเชื่อมั่นในฝีเท้าของตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม และมักจะโชว์ทักษะอันแพรวพราวในสนาม ทำให้เขาได้รับฉายาว่า เสือร้ายหรือเด็กเสือ ความหวังของเนเธอร์แลนด์ ด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยม เมมฟิสถูกเรียกติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ และถูกคาดหวังให้เป็นกำลังสำคัญของทัพอัศวินสีส้มในอนาคต แฟนบอลต่างตื่นเต้นกับพรสวรรค์ของเขา และเชื่อว่าเขาจะเป็นอนาคตของทีมชาติ ในช่วงเวลานี้เมมฟิส เดปายคือ เพชรเม็ดงามที่กำลังเจิดจรัส แสงสว่างในอาชีพของเขากำลังสาดส่องเจิดจรัส และดูเหมือนว่าโลกฟุตบอลทั้งใบกำลังรอคอยการมาของเขา
บทที่ สอง ความคาดหวังอันหนักอึ้ง และรอยสักแห่งความมั่นใจ สู่โอลด์แทรฟฟอร์ด ฟอร์มอันร้อนแรงของเมมฟิส เดปายไปเตะตาทีมยักษ์ใหญ่ทั่วโลก และในที่สุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของอังกฤษ ก็คว้าตัวเขาไปร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบห้า ซึ่งในเวลานั้นถือเป็นจำนวนเงินที่สูงมากสำหรับนักเตะดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หมายเลข เจ็ด อันศักดิ์สิทธิ์ เมมฟิสได้รับเสื้อหมายเลข เจ็ด อันศักดิ์สิทธิ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเคยเป็นของตำนานอย่างจอร์จเบสต์ ไบรอัน ร็อบสัน เอริก คันโตนา เดวิด เบคแฮม และคริสเตียโน โรนัลโด การได้สวมเสื้อเบอร์นี้มาพร้อมกับความคาดหวังอันหนักอึ้ง และเป็นสัญลักษณ์ว่าสโมสรเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างมากว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์คนต่อไป มาพร้อมความมั่นใจเกินร้อย เมมฟิสเดินทางมาถึงแมนเชสเตอร์ พร้อมกับความมั่นใจที่พุ่งเกินร้อย ซึ่งบางคนอาจเรียกว่าความโอ้อวด เขาไม่ลังเลที่จะโชว์สไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่น การขับรถหรู และการใช้ชีวิตที่หรูหราทันที เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า ผมจะไปอยู่จุดสูงสุดของโลก ซึ่งสะท้อนความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม รอยสักรูปสิงโตขนาดใหญ่ที่แผ่นหลังของเขา ซึ่งสื่อถึงความแข็งแกร่งและความเป็นผู้นำ ก็เป็นอีกสัญลักษณ์ของความมั่นใจในตัวเอง แต่แล้วการเริ่มต้นชีวิตในพรีเมียร์ลีกของเมมฟิสกลับกลายเป็นฝันร้าย เขาไม่สามารถปรับตัวเข้ากับความเข้มข้น ความเร็ว และความแข็งแกร่งของลีกอังกฤษได้เลย ฟอร์มการเล่นของเขาตกต่ำอย่างน่าหายใจ การเลี้ยงบอลที่เคยพริ้วไหว กลับกลายเป็นเลี้ยงติดติดขัดขัดๆ การยิงประตูที่เคยเฉียบคม กลับกลายเป็นไร้ทิศทาง และมักจะเสียบอลในจังหวะสำคัญ เขาถูกวิจารณ์อย่างหนักเรื่องการตัดสินใจที่ผิดพลาด การเล่นที่เห็นแก่ตัว และการไม่ยอมช่วยงานเกมรับ ซึ่งขัดกับปรัชญาฟุตบอลของหลุยส์ฟานคาล ผู้บัญชาการในขณะนั้น ความขัดแย้งกับหลุยส์ฟานคาล ความสัมพันธ์ระหว่างเมมฟิสกับฟานคาลเริ่มตึงเครียด ฟานคาลซึ่งเป็นโค้ชที่เน้นระเบียบวินัยและแท็กติกอย่างเข้มงวด มองว่าเมมฟิสขาดความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อม และไม่ยอมปรับตัวเข้ากับระบบ ฟานคาวเคยออกมาตำหนิเมมฟิสออกสื่อหลายครั้งว่า เขาต้องเล่นให้ง่ายขึ้น และเขาต้องปรับปรุงทัศนคติ เมมฟิสมักถูก drop เป็นตัวสำรองบ่อยครั้ง และถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเป็นคนแรก ๆ เมื่อฟอร์มไม่ดี ในช่วงเวลานี้เมมฟิส เดปายคือสัญลักษณ์ของความล้มเหลว ที่มาพร้อมกับความมั่นใจที่สวนทางกับผลงาน และเป็นเด็กมีปัญหาในสายตาของโค้ชและแฟนบอล บทที่ สาม เงาที่กลืนกินอนาคต การถูกไล่ออกจากโรงละครแห่งความฝัน หลังจากหลุยส์ฟานกัลถูกปลดออก และโจเซ่โมรินโญ่เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ ในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของเมมฟิส เดปายจะไม่ดีขึ้นเลย ไม่เป็นที่ต้องการของมูรินโญ่ มูรินโญ่ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมที่เน้นความทุ่มเท วินัย และประสิทธิภาพของผู้เล่นอย่างเข้มข้น ไม่ได้ให้โอกาสเมมฟิสลงสนามมากนัก เขามองว่าเมมฟิสไม่เข้ากับแผนการทำทีมของเขา และยังคงมีปัญหาเรื่องทัศนคติและวินัย เมมฟิสกลายเป็นส่วนเกินของทีม เขาแทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยในยุคมูรินโญ่และถูกมองข้ามอย่างสิ้นเชิง ถูกไล่ออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ด ในที่สุดในเดือนมกราคม สองพันสิบเจ็ด เพียงแค่ สิบแปด เดือนหลังจากย้ายมาร่วมทีมด้วยความคาดหวังอันสูงลิบ เมมฟิส เดปายก็ถูกขายทิ้งไปให้กับโอลิมปิกลียงในลีกเอิงฝรั่งเศส โดยค่าตัวเพียง สิบหก ล้านปอนด์ ซึ่งขาดทุนไปเกือบ สิบ ล้านปอนด์ การย้ายทีมครั้งนี้คือจุดต่ำสุดในอาชีพของเขา มันคือการยอมรับว่าเขาล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรที่เขาเคยประกาศว่าจะไปอยู่จุดสูงสุดของโลก จากนักเตะค่าตัวแพง หมายเลข เจ็ด ผู้เป็นความหวัง กลายเป็นนักเตะที่ถูกขับไล่ออกจากโรงละครแห่งความฝันอย่างน่าอับอาย ในช่วงเวลานี้ เมมฟิส เดปาย คือสัญลักษณ์ของความผิดหวังอันใหญ่หลวง และเป็นบทเรียนแพงของการจัดการความคาดหวัง และทัศนคติของตัวเอง บทที่ สี่ แสงสว่างปลายอุโมงค์ที่ไม่ได้ยั่งยืน และบทสรุปที่ยังไม่ถึงฝัน หลังจากย้ายไปโอลิมปิกลียง เมมฟิส เดปาย ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง และสามารถเรียกฟอร์มการเล่นที่ดีกลับมาได้อีกครั้ง การกลับมาแจ้งเกิดกับลียง ที่ลียง เขากลับมาเป็นผู้เล่นตัวหลัก ยิงประตูและทำแอสซิสต์ได้อย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่เขามี เขากลับมาเป็นที่จับตามองอีกครั้ง และได้รับความสนใจจากสโมสรใหญ่ในยุโรป ความพยายามอีกครั้งกับบาร์เซโลนา ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมมฟิส เดปายย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนา สโมสรในฝันของเขา ซึ่งดูเหมือนจะเป็นโอกาสครั้งที่สองที่จะพิสูจน์ตัวเองในลีกระดับสูง และก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด อย่างที่เขาเคยตั้งใจไว้ เขาเริ่มต้นได้ดีในยุคของโรนัล คูมัน โค้ชชาวดัตช์ แต่หลังจากนั้นก็เผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บ และการเปลี่ยนแปลงโค้ชทำให้โอกาสลงสนามลดน้อยลง สู่แอตเลติโกมาดริดและอนาคตที่ไม่แน่นอน ในปี สองพันยี่สิบสาม เมมฟิสย้ายไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดด้วยความหวังที่จะได้ลงสนามมากขึ้น แต่ก็ยังคงประสบปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน และไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวร บทสรุป เรื่องราวของเมมฟิส เดปาย คือโศกนาฏกรรมของพรสวรรค์ที่ถูกความมั่นใจเกินตัวกลืนกิน และความผิดหวังอันเจ็บปวดที่ตามมา เมื่อไม่สามารถทำตามความคาดหวังได้ จากดาวรุ่งพุ่งแรง ผู้เปี่ยมพรสวรรค์ สู่ symbolic ของความล้มเหลวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อกอบกู้เส้นทางอาชีพของตัวเอง แม้เขาจะสามารถกลับมาแจ้งเกิดได้บ้างในบางช่วงเวลา แต่เขาก็ยังไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดของโลก อย่างที่เคยประกาศไว้ในวันแรกที่มาถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด เรื่องราวของเขาเตือนให้เราเห็นว่า ในโลกของฟุตบอลที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และความคาดหวังอันโหดร้าย พรสวรรค์เพียงอย่างเดียวไม่พอ หากขาดซึ่งความอ่อนน้อมถ่อมตน วินัยในการดูแลตัวเอง และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับระบบของทีม และสุดท้าย สิ่งที่เหลืออยู่คือมรดกของพรสวรรค์ที่น่าทึ่ง แต่ก็เต็มไปด้วยความผิดหวังและความเสียดายไปตลอดกาล